างนานานะน้องแวนนะ อันนี้เป็นงานสองกษัตริย์ที่สองสลึงนะคะ ปกติน้องแวนจะหาคู่กับงานสองกษัตริย์แบบนี้หายากมาก ไม่ค่อยมามาเป็นแต่งานแบบว่า งานโซ่งานอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นงานสองกษัตริย์และน้องแวนเนี่ยนานๆมาทีน้ำหนักแค่สองสลึงเอง ลงยาสีขาวด้วยนะคะซอขอแนะนำนะและที่สำคัญลงยาสองด้านใส่ด้านไหนก็ใช่นะเป็นงานทองเก้าหกห้านะ ถ้าชอบจัดเลยนะต่อไปสองสีนี้มาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นงานเงินทองนาคลูกค้าคำว่าเงินทองนาคคือจริงๆแล้วมันเป็นทองเก้าหกห้าทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าเล่นสีเอาให้มันดูเหมือนใส่สามกษัตริย์จริงๆแล้วคือทองเก้าหกห้าเลยนะเธอ นะตรงนี้นะคะเป็นฉลุลายหัวใจและฉลุลายคล้ายๆกับเป็นเอ่อใบไม้สี่แฉกนะคะของเมืองนอกนะคะสไตล์หลุยนั่นแหละนะ แอล วี นะคะอันนี้เป็นเป็นเม็ดประคำนะคะเป็นทองเก้าหกห้านะคะเป็นเม็ดประคำทองเก้าหกห้าไม่ใช่ประคำเขาเรียกว่าเม็ดอะไรเม็ดมะยมเม็ดอะไรนะ เม็ดอะไรนะ เม็ดไข่ปลา เออเม็ดยินตันเอออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าดูตามนี้แล้วกันนะคะเป็นทองเก้าหกห้าที่แข็งแรงมากทำเป็นงานสไตล์แบบสองกษัตริย์นะ ยิงเลเซอร์ไปที่ผิวเล่นสีเป็นเหมือนทองคำขาวนะคะทองคำขาวนั่นแหละไม่ได้เล่นสีกรรมวิธีเขาก็จะเยอะกว่านะคะแต่เป็นทองเก้าหกห้าขายได้ตามราคาทองปกติเป็นสองกษัตริย์ลายไหนพอมาเจอลายนี้ลูกค้าจะหยิบอันนี้ก่อนเป็นอันแรกเสมอน้ำหนักอันนี้จะได้แบบหนึ่งบาทเต็มๆแต่ความยาวเขาจะได้แบบยาวไม่มากถ้าลูกค้าอยากได้ความยาวแบบสวมคอได้หน้าร้านซอก็สั่งทำมาแบบตามช่าง นะคะ อันนี้สองกษัตริย์น้ำหนักหนึ่งบาทนะคะถ้าลูกค้าชอบงานแบบนี้มีผู้ชายนะใส่แบบนี้เหมือนกันแต่ออเดอร์สั่งแบบยาวนะคะก็มีเหมือนกันนะลูกค้าทำเป็นบอกว่าซอจะ present แต่น้ำหนักทองเยอะๆเอาน้ำหนักน้อยๆมาขายบ้างนะคะก็ก็มีหน้าร้านแต่เพียงแต่ไม่ได้ไม่ได้เอามาโชว์นะเนี่ยงานสองกษัตริย์สวยๆแบบนี้เนี่ยอ่ะลูกค้า Hermès เนี่ยเอามาเนี่ย เห็นก็บาทเดียวนะคะขายพร้อมขายหน้าร้านเลยจ้ะเธอจ๋า อันนี้เส้นยาวๆหน่อยยินตันนะคะเม็ดกลมๆนะคะถ้าลูกสาวๆชอบนะก็จัดได้เลยนะโซ่กล่องไปต่อเลยนะคะและโซ่กล่องแบบอันนี้น้ำหนักสองบาทเต็มๆนะคะสองนะคะนะแล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะลูกค้าสวยงามเช่นเดียวกันนะคะเป็นงานแบบชกใส่ออกงานได้อย่างนี้เลยนะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เออน้ำหนักสองบาทเขามีเป็น นี่ มีเป็นเซตด้วยถ้าจะซื้อให้คุณแม่ใกล้ๆจะถึงเนี้ยลูกค้าก็ซื้อให้คุณแม่ได้ นะคะ นะใส่คู่กับสร้อยคอแมทช์กันอย่างนี้เลยนะคะแบบนี้เลยสวยเป็นงานสองกษัตริย์ที่เป็นงานถักนะคะเป็นแพรแบบนี้เลย นะอย่างนี้เลยอ่านะคะตอบนะคะเขาก็มีทั้งบาทหนึ่งและสองบาทนะคะใครชอบนะจัดได้เลยค่ะ ทีนี้งานสองกษัตริย์มีอีกค่ะเป็นงานสไตล์นี้ค่ะอันนี้ซอสั่งร้อยพิเศษนะคะเป็นเม็ดทรงไข่แล้วก็เม็ดเอ่อทรงทรงทรงกลมนะคะลายร้อยเรียงกันความยาวสองบาทเต็มๆนะคะเส้นนี้สองบาทเต็มๆนะคะถ้าชอบอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะมีเป็นทรงกลมด้วยนะคะเป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะลูกค้า ทรงกลมแบบนี้อ่ะ ทรงกลมแบบนี้นี่สลับกันนะคะสวยไหม นะแล้วก็มีเป็นแบบเม็ดนะคะแบบนี้เลยยาวๆเลยเส้นนี้ยาวสวมคอได้สำหรับผู้ใหญ่บางคนหรือคนตัวใหญ่อยากใส่สองกษัตริย์แล้วแบบไม่มีร้านไหนผลิตรอเลยนะคะ อ่ะลองมาดู choice พวกนี้ดูนะคะยังไม่จบนะถ้าชอบแบบงานแบบเส้นเดียวจบนะคะเส้นเดียวจบเลยเส้นนี้นะคะใส่ขึ้นมาออกงานเหมือนใส่แบบเครื่องเพชรจิวเวลรี่ดีๆนี่เลยนะคะนะแล้วก็ triple moon cut เส้นนี้ก็สวยนี่ triple moon cut เส้นนี้ก็สวยค่ะ จะเป็นเส้นเล็กหน่อยก็มีนะคะหรือว่าเส้นยาวหน่อยหน้าร้านก็ทำมาน้ำหนักตามช่างนะ ประมาณนี้เนี่ยซอสจะมีเป็นเซตให้ลูกค้า